โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่จะขึ้นมาถึงเลเวลห้าสิบนะเพื่อที่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆขึ้นมาถึงเลเวลนี้แล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียดายทีหลังนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวลห้าสิบแล้วนะครับหลังจากที่ขึ้นห้าสิบมาเนี่ยมีหลายๆอย่างนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะครับรู้สึกพลาดมากที่ไปทำแบบนั้นและก็มีหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าเออผมพลาดไปนะที่ไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้ฟาร์มไว้อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ผมก็ยังถือว่าโชคดีนะที่ผมไม่ได้ฟาร์มมาแต่ของผมมันก็พอใช้อยู่นะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนผมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ฟาร์มไม่ได้เก็บอะไรมาเลยเนี่ยพอขึ้นมาถึงเลเวลห้าสิบน่าจะเจอปัญหากันแน่ๆนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจอปัญหาพวกนี้นะครับและก็ไม่อยากรู้สึกเสียดายทีหลังเนี่ยก็เดี๋ยวมารอติดตามดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้ดูเป็นแนวทางได้นะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติม Honkai Star Rail ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนหรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมมาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมทำและผมรู้สึกว่าผมพลาดมากๆนะที่ทำแบบนั้นและผมก็รู้สึกเสียดายมากๆด้วยนะครับถ้าย้อนกลับไปได้คือผมจะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปนะครับเพื่อนๆจะได้ฟังเป็นแนวทางได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับทุกคนสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปแล้วผมเสียดายมากๆนะนั่นก็คือการใช้พลังงานไปกับการฟาร์ม relic นั่นเองนะทุกคนหลังจากที่ผมอัพขึ้นมาเลเวลสี่สิบแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมผมใช้เพชรซื้อพลังงานจนหมดนะครับแถมขวดพลังงานผมมีทั้งหมดสามสิบห้าขวดนะตอนนั้นยังจำได้ดีจำได้ขึ้นใจเลยผมใช้พลังงานทั้งหมดนี้เนี่ยมาฟาร์ม relic แค่อย่างเดียวและทุกอย่างจบภายในวันเดียวนะครับทุกคนขวดพลังงานจากสามสิบห้าขวดเหลือแค่ห้าขวดอ่ะให้ผมได้ใช้นะครับและวันนั้นก็ซื้อพลังงานไปจนครบแปดรอบแล้วด้วยนะครับสิ่งที่ผมได้มาก็คือ relic นะครับแน่นอนว่าผมมี relic ห้าดาวไว้ใช้เยอะมากๆนะทุกคนแต่มันก็ยังไม่ครบเซตอยู่ดีนะครับขนาดผมใช้ไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยเซเล่ผมก็ยังไม่ครบเซตเลยนะครับซึ่งการฟาร์ม relic เนี่ยมันดีถ้าเกิดว่าเราได้มาใช้นะแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการสุ่มอยู่ดีนะครับมันคือการสุ่มเกลือถ้าเราโชคไม่ดีเหมือนผมเนี่ยมันก็ได้อุปกรณ์ที่ไม่ดีมาใช้นะครับผมพอเราได้อุปกรณ์ไม่ดีมาใช้สิ่งที่มันต้องรู้สึกตามมาก็คือเสียดายพลังงานนะครับเออเราเอาพลังงานไปใช้กับอะไรที่เราไม่ได้ใช้งานอ่ะได้อะไรที่แบบเราต้องเอาไปย่อยทิ้งอ่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่เปลืองมากๆเลยนะผมมารู้สึกตัวก็ตอนที่ใช้ไปหมดแล้วอ่ะจนพลังงานเหลือแค่ห้าขวดอ่ะตอนนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับและผมก็มานั่งคิดมานั่งวิเคราะห์ใหม่นะครับว่าเออผมทำแบบนี้แล้วมันคุ้มค่าจริงๆเหรอวะคิดไปคิดมาผมก็คิดได้ว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับทุกคนสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆนะหลังจากที่เราอยู่ในช่วงเลเวลสี่สิบเนี่ยหรือใครที่เพิ่งขึ้นมาถึงเลเวลสี่สิบก็ตามนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำอย่างแรกไม่ใช่การเอาพลังงานไปโถมกับการฟาร์ม relic นะผมไม่ได้จะบอกว่าห้ามฟาร์ม relic นะสามารถฟาร์มได้นะครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆแบ่งพลังงานไปทำอย่างอื่นด้วยอ่ะใครที่อยากจะฟาร์ม relic ก่อนเพื่อเอามาใช้งานผมแนะนำว่าให้ใช้แค่สักครึ่งหนึ่งหรือว่าสัก สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่เรามีอ่ะมาฟาร์ม relic นะครับฟาร์มไปก่อนอันนี้ไม่เสียหายไม่เป็นไรนะครับแต่ทีนี้ให้เก็บพลังงานที่เหลือไว้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะเอามาฟาร์มวัสดุสำหรับเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองนะครับทุกคนและไม่ใช่แค่วัสดุสำหรับเลื่อนขั้นตัวละครเท่านั้นนะเรายังจะต้องฟาร์มสมุดสำหรับเพิ่มเลเวลตัวละครขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบด้วยนะทุกคนสำหรับตัวละครสี่ดาวจะใช้วัสดุน้อยกว่านะแต่ตัวละครห้าดาวจะใช้ยี่สิบชิ้นต่อหนึ่งตัวสำหรับเลื่อนขั้นตัวละครนะครับตัวละครหลักที่เราต้องทำเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่ตัวละครด้วยกันนะมันก็ใช้ไปแล้วแปดสิบนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปเล่นคอนเทนต์ end game กันอย่าง Forgotten Hall ใช่ไหมซึ่ง Forgotten Hall เนี่ยเราต้องทำสองทีมอยู่แล้วก็หมายความว่าเราต้องทำอย่างต่ำๆเนี่ยคือแปดตัวละครนะครับทุกคนแปดตัวละครเราต้องไปหาวัสดุพวกนี้มาหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นคือแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละรอบที่เราไปลงเนี่ยมันได้รอบละสักประมาณสามชิ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกว่าจะครบหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นนี่โอ้โหต้องฟาร์มกี่รอบต้องใช้พลังงานเยอะเท่าไหร่นะครับและมันไม่ใช่แค่แปดตัวละครอย่างเดียวไงที่เราต้องทำเพราะบางทีเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเอาตัวนั้นตัวนี้เข้ามาคือจริงๆแล้วตัวละครที่เราต้องฟาร์มไว้นะทุกคนอย่างต่ำๆเนี่ยก็คือสิบนะครับมันไม่ใช่แปดแน่นอนต่อให้เป็นสายฟรีก็ตามไม่ใช้แค่แปดแน่นอนเราต้องใช้สิบตัวละครอ่ะบางทีก็ต้องใช้ถึงสิบสองตัวละครเลยเออมันถึงจะเพียงพอที่จะไปเล่นคอนเทนต์ end game ต่างๆนะครับทุกคนแต่เราไม่ต้องไปคิดเยอะขนาดนั้นเราเอาแค่สี่ตัวละครหลักของเราให้มันรอดก่อนเดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไปนะบางคนอาจจะท้อก่อนนะครับอ่ะเรามาโฟกัสที่สี่ตัวละครก่อนละกันสี่ตัวละครหลักของเราเนี่ยต้องใช้วัสดุเลื่อนขั้นแปดสิบชิ้นนะครับแต่ทีนี้วัสดุพวกนี้เนี่ยพอเราได้ครบแล้วมันไม่จำเป็นต้องฟาร์มต่อไงทุกคนเออพอเราได้ครบแล้วก็คือจบนะครับพลังงานที่เหลือของเราเราจะทำอะไรได้เราก็ไปฟาร์ม relic ทีหลังได้ไงทุกคนเพราะว่า relic เนี่ยมันฟาร์มได้เรื่อยๆฟาร์มได้ตลอดอยู่แล้วต่อให้เราอัพขึ้นไปถึงเลเวลร้อยมันก็ยังต้องฟาร์ม relic อยู่เนาะคือมันฟาร์มไม่มีจบไม่มีสิ้นนะ relic เป็นสิ่งที่เราจะอยู่กับมันไปตลอดกาลนะครับถ้าเกิดว่ายังเล่นเกมนี้อยู่เนาะแต่ว่าพวกวัสดุเลื่อนขั้นพวกนี้เนี่ยมันฟาร์มแล้วจบทีเดียวไงเออผมก็เลยแนะนำว่านอกจากฟาร์ม relic แล้วเนี่ยเพื่อนๆควรจะแบ่งพลังงานมาฟาร์มพวกนี้ให้มันครบก่อนนะครับเพราะถ้าขึ้นไปถึงเลเวลห้าสิบเราจะได้อัพทีเดียวเลยมันจะได้สะดวกสบายนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งฟาร์มใหม่ตอนเลเวลห้าสิบบางคนนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราฟาร์มตอนนี้นะอ่ะอย่างเช่นสมุด อี เอ็กซ์ พี ก็ตามเนี่ยถ้าเราฟาร์มตอนนี้เราฟาร์มได้แค่ระดับสี่ถูกไหมฟาร์มระดับสี่มันก็ได้น้อยไงถ้าเรารอถึงเลเวลห้าสิบแล้วค่อยมาฟาร์มขั้นห้าเนี่ยมันก็ต้องได้เยอะกว่าซึ่งมันจะคุ้มค่ากับพลังงานที่เราใช้มากกว่าใช่ไหมเอาจริงๆถามว่ามันได้เยอะกว่าไหมมันคุ้มกว่าไหมกับพลังงานเนี่ยแน่นอนว่ามันคุ้มนะครับใครอยากทำแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ในมุมมองของผมนะผมคิดว่าพอเราขึ้นไปถึงเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ยถ้าเราเตรียมของไว้นะเราก็จะอัพขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบได้ทันทีพอเราอัพขึ้นเลเวลเจ็ดสิบได้ทันทีสิ่งที่เราจะทำได้คืออะไรเราก็จะไปลงคอนเทนต์ต่างๆได้ไงครับของเลเวลห้าสิบอะอย่างเช่น Simulate Universe ห้าขีดสอง หกขีดสอง รวมถึง Forgotten Hall ที่เราไม่เคยผ่านอะแต่ว่าพอเราเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยมันผ่านได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเราอัพตั้งแต่เนิ่นๆเราเตรียมของมาเราสามารถไปเล่นคอนเทนต์พวกนี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับเราไปเล่นได้ทันทีแล้วก็สนุกได้ทันทีแต่ถ้าเราไม่ฟาร์มของพวกนี้ไว้แล้วรอให้ถึงเลเวลห้าสิบก่อนแล้วค่อยไปฟาร์มทีเดียวเพื่อให้มันคุ้มค่ากับพลังงานอะไรแบบนี้แน่นอนว่ามันทำได้เหมือนกันมันคุ้มเหมือนกันแต่เมื่อไหร่ล่ะเราจะถึงเลเวลเจ็ จ็ดสิบ เออแล้วเมื่อไหร่ล่ะเราจะได้ไปเล่นคอนเทนต์ที่มันปลดล็อกออกมาถูกไหมครับเออฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองแล้วกันนะครับใครที่คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องฟาร์มก็ได้ค่อยมาฟาร์มทีเดียวตอนเลเวลห้าสิบเพื่อให้มันคุ้มค่ากับพลังงานอะไรแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับไม่มีใครผิดเนาะแต่ในมุมมองของผมคือผมคิดว่าเราฟาร์มไว้ก่อนเนิ่นๆอ่ะแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันดีมากกว่าเนาะเราจะได้รีบเล่นคอนเทนต์อะไรต่างๆได้เร็วๆนะครับผมแล้วทีนี้ไม่ใช่แค่วัสดุสำหรับเลื่อนขั้นตัวละครเท่านั้นนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนๆเลื่อนขั้นมาแล้วใช่ไหมสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอต่อมาก็คือสมุดอัพเลเวลครับผมการที่เพื่อนๆจะอัพจากเลเวลหกสิบขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบได้เนี่ยต่อหนึ่งตัวละครนะเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้สมุด อี เอ็กซ์ พี สีม่วงถึงหกสิบเจ็ดเล่มถึงจะอัพขึ้นไปถึงเลเวลเจ็ดสิบได้นะครับหกสิบเจ็ดเล่มต่อหนึ่งตัวละครนะมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะทุกคนแล้วเราต้องทำให้มันครบสี่ตัวละครใช่ไหมเพื่อนๆก็จะต้องใช้ทั้งหมดสองร้อยหกสิบแปดเล่มครับผมสองร้อยหกสิบแปดเล่มเลยนะเยอะมากแล้วถ้าจะทำไปแปดตัวละครเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่นะครับใช้ประมาณห้าร้อยกว่าเล่มอ่ะถึงจะได้ครบแปดตัวละครนะแล้วทีนี้ถ้าเราจะมาฟาร์มจากในด่านล่ะมันได้ยังไงบ้างนะครับที่ความยากระดับสี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะหนึ่งรอบที่ผมฟาร์มผมจะใช้เป็นหกสิบพลังงานนะทุกคนอันนี้ผมนับเป็นหนึ่งรอบเนาะหกสิบพลังงานเข้าไปเล่นจบหนึ่งรอบเนี่ยเพื่อนๆจะได้ขึ้นมาตามนี้ครับอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูทั้งสี่รอบนะอันนี้ผมไปลงสี่รอบสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือสมุด อี เอ็กซ์ พี สีม่วงหกเล่มและก็สมุด อี เอ็กซ์ พี สีฟ้าสิบแปดเล่มส่วนสมุด อี เอ็กซ์ พี สีเขียวเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะครับบางรอบก็จะได้สิบสี่สูงสุดผมเคยได้รอบละสิบเจ็ดนะครับผมโดยรวมแล้วทั้งหมดนี้ถ้าเอามาแปลงเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่อนๆจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี โดยประมาณนะครับทุกคนซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่เราต้องใช้ต่อหนึ่งตัวละครเพื่ออัพขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบเราต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเพื่อนๆคิดว่าต้องฟาร์มแบบเนี้ยทั้งหมดกี่รอบถึงจะอัพได้หนึ่งตัวละครผมก็คำนวณมาให้แล้วเพื่อนๆต้องใช้ประมาณหกรอบนะครับต้องลงทีละหกสิบพลังงานไปหกรอบมันถึงจะเพียงพอต่อการอัพหนึ่งตัวละครขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบนะหนึ่งรอบใช้พลังงานหกสิบ หกรอบมันต้องใช้พลังงานทั้งหมดสามร้อยหกสิบพลังงานนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่กดซื้อพลังงานหรือว่าไม่กดใช้ขวดพลังงานเลยเนี่ยสองวันเป็นอย่างต่ำถึงจะสามารถอัพได้หนึ่งตัวละครนะครับทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าความเยอะในการใช้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยมันเยอะมากๆนะในการอัพหนึ่งตัวละครนี่ยังไม่ได้รวมถึงเรื่อง light cone หรือว่าเราต้องไปหาทรัพยากรสำหรับฟาร์มอัพเลเวลของ trade ด้วยนะแค่วัสดุเลื่อนขั้นกับวัสดุอัพเลเวลเนี่ยมันก็เยอะจนเราไม่รู้จะหาพลังงานที่ไหนมาฟาร์มแล้วนะครับต่อให้กดขวดไปทั้งหมดซื้อพลังงานครบทุกวันก็ยังใช้เวลาเป็นอาทิตย์อยู่ดีนะถึงจะสามารถทำครบได้สี่คนนะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารอมาฟาร์มที่ระดับห้าล่ะเราจะได้สมุดตรงนี้เยอะกว่าไหมอ่ะผมก็มีรูปขึ้นมาให้ดูเหมือนกันนะครับผมฟาร์มมาแล้วที่ระดับห้าสรุปก็คือได้สมุดสีม่วงเท่าเดิมครับคือหกเล่มแต่สิ่งที่เราจะได้เยอะกว่าเดิมก็คือสมุดสีฟ้าเราจะได้ทั้งหมดสามสิบเล่มนะครับอันนี้คือ fix เลยนะลงไปสองรอบก็ได้เท่าเดิมนะครับทุกคนซึ่งหลังจากที่คำนวณเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สอง แสนเจ็ดหมื่น ครับผมเยอะกว่าขั้นสี่เนี่ยประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เยอะอยู่ดีอะทุกคนพอนึกภาพออกไหมมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะไอระดับสี่กับระดับห้านะซึ่งจากทรัพยากรที่เราต้องใช้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ relic นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนจะขึ้นเลเวลห้าสิบจริงๆเนี่ยมันคือทรัพยากรพวกนี้นี่แหละนะแล้วทีนี้ถัดจากสมุดอัพเลเวลของตัวละครแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมต่อมานั้นก็คือ อี เอ็กซ์ พี สำหรับอัพเลเวลของ light cone นั่นเองนะทุกคนคือจะเลื่อนขั้น light cone แต่ละอันเนี่ยก็ยังยากอีกแล้วเนี่ยใช้สีม่วงอีกต่างหากแล้วฟาร์มแต่ละรอบมันไม่ใช่ว่าเราจะได้สีม่วงทุกรอบเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัพ light cone จากเลเวลหกสิบขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบนะอันนี้ผมคำนวณมาให้แล้วเราจะใช้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดขวดด้วยกันนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดขวดสำหรับอัพเลเวล light cone ขึ้นไปเลเวลเจ็ดสิบ สี่อันนะครับซึ่งก็ฟาร์มเยอะไม่แพ้สมุด อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้เนาะและทีนี้ถัดจาก light cone ต่อมาก็จะเป็นของสำหรับอัพ trait นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะอัพจริงๆให้อัพขึ้นมาสักเลเวลห้าก็พออย่าเพิ่งอัพขึ้นไปเลเวลหกเพราะว่ามันใช้ของพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องใช้เวลาทำนานมากๆเราเอาพลังงานที่จะหาของมาอัพ trait ไปหา relic ก่อนก็ได้นะครับหา relic ให้มันได้ครบเซตก่อนแล้วเหลือจากนั้นเราค่อยมาอัพ trait ทีหลังก็ยังได้เนาะซึ่ง trait เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสำคัญและก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างเปลืองนะครับแล้วก็ใช้เวลาหานานด้วยผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ trait เท่าไหร่นะเห็นไหมแต่ละตัวละครผมเนี่ยอัพสักเลเวลสามเลเวลสี่ประมาณนี้นะครับผมไม่อัพเยอะนะผมเอาพลังงานที่เหลือไปฟาร์ม relic แทนนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนเนาะถ้าเพื่อนๆอยากโฟกัสที่ trait มากกว่าก็แบ่งพลังงานไปฟาร์ม trait ก่อนก็ได้นะครับผมและสุดท้ายนะครับแน่นอนว่าพอเราเตรียมสำหรับอัพเลเวลตัวละครเสร็จแล้วเตรียมสำหรับอัพ light cone เสร็จแล้วมีอัพ trait บ้างนิดหน่อยที่เหลือเนี่ยเราค่อยเอาพลังงานไปฟาร์ม relic นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยเลเวลของเราก็น่าจะอยู่สักประมาณ สี่สิบห้า ถึงเลเวลสี่สิบเจ็ดนะครับหรือบางคนอาจจะสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า อะไรอย่างนี้ซึ่งเรามีเวลาเหลือเพียงพอนะครับที่เราจะเอาพลังงานที่เหลือไปถมลง relic อย่างเดียวนะครับเออคือ relic เนี่ยเป็นอะไรที่เราค่อยมาฟาร์มทีหลังก็ได้นะครับฉะนั้นการหาของของเกมนี้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเลเวลตัวละครนะครับทุกคนอันนี้คือสำคัญมากๆรองลงมาจากเลเวลตัวละครก็คือ light cone นะที่จะทำให้พลังของตัวละครเรามันแรงขึ้นนะครับรองจาก light cone ลงมาก็คือ trait นะครับทุกคนแต่ trait มันค่อนข้างหายากเนาะฉะนั้นถัดมาก็คือ relic นั่นเองนะ relic แทบจะเป็นสิ่งท้ายๆเลยที่เราควรจะโฟกัสนะครับผมจากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับใครที่กำลังเอาขวดพลังงานหรือว่าเอาเพชรไปซื้อพลังงานเพื่อถม relic อย่างเดียวเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าใช้หมดไม่ได้บอกว่าห้ามทำนะคือทำได้แต่ว่าควรจะแบ่งนะครับเอาไปถมครึ่งนึงหรือว่าเอาไปถม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอย่าเอาไปถมแค่ relic อย่างเดียวเหมือนที่ผมเคยทำนะไม่งั้นพออัพขึ้นมาถึงเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ยเราจะไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอสำหรับอัพตัวละครหรือว่าพัฒนาตัวละครของเรานะครับทุกคนที่ผมอยากออกมาพูดตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีหลายๆคนที่ ไม่ได้สนใจตรงนี้นะมีหลายๆคนไม่ได้นึกถึงตรงนี้เหมือนผมในช่วงแรกๆนะครับผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเหมือนผมในตอนแรกเนาะเออบางคนโฟกัสแค่ฟาร์ม relic อย่างเดียวหรือว่าเครื่องประดับใน Simulate Universe อย่างเดียวจนลืมนึกถึงทรัพยากรพวกนี้นะครับพอขึ้นไปถึงเลเวลห้าสิบเนี่ยถึงมานั่งเสียดายทีหลังอะไรแบบนี้นะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปเสียดายทีหลังแบบนั้นนะครับเหมือนที่ผมทำพลาดไปในตอนแรกเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทุกๆคนก็มีแนวทางของตัวเองนะครับจากที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟังไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ work เท่าไหร่ว่ะอ่าเรามีแนวทางแบบนั้นแบบนี้ซึ่งมันดีกว่านะครับอันนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำตามแนวทางของตัวเองได้เลยไม่ว่ากันนะ ไอ ดี ของตัวเองเนี่ยเรารู้ดีที่สุดเนาะว่าควรจะทำยังไงให้มันเก่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ